ค่ะอ่าช่วยแบบว่าปิดให้มันแบบว่า รวดเร็ว
อันนี้คือทำให้มันละลายใช่ไหมครับ
ขึ้น นะคะอันนี้เราก็จะเป็นลูกมือนะคะหรือว่าเป็นตัวป่วน
ครับ <laughs> เรายืนดูเฉยๆจะดีกว่าครับ
<laughs> อันไหน ใช่ค่ะปกตินี่เป็น
เดี๋ยวรสชาติจะเพี้ยนนะฮะอันนี้คืออะไรครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเนยค่ะ
อ่าใส่ช็อกโกแลตแล้วก็ตามด้วยเนย
ใส่เนย
ค่ะ
แค่นั้นเอง
ก็นำมา รอให้แบบว่าละลายเข้ากันนะคะ อาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ก็ไม่นานค่ะ นะคะ
นานไหมคะ
<laughs> ผู้หญิงค่ะ
ครับผม
มีเวลาไหมคะคุณหนอม
ให้ทำอะไรครับ
ค่ะ
อยู่เป็นกำลังใจนะฮะได้ครับ
ค่ะ
คุณหนอมบอกว่า
เดี๋ยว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 อันตราย
เดี๋ยว ไม่
นิดหนึ่งนิดหนึ่งคุณชิงคุณชิงนิดหนึ่งนิดหนึ่ง แฟนแฟนคลับคะมีเวลาไหมคะมีเวลาไหมคุณหนอมอยู่กับเราจนถึงสองทุ่มที่อยู่ไหมคะ
ไม่
จริงเหรอคุณหนอมบอกไม่อยู่คุณหนอมจะกลับไปดูละครตัวเองเล่นเนาะ
เวลาผมมีให้เยอะอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง
เออ ขนาดนั้นเลยนะคะ
อันนี้คือใส่อะไรครับเป็นผงผงกาแฟครับ
อ่า อันนี้ก็จะเป็น ใส่สามอย่างแล้วมีช็อกโกแลตนะคะใส่เนยแล้วก็ผงกาแฟ
เนย ครับ
คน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 ให้ละลาย
มัน
นะคะ ให้ละลาย ต้องใช้เวลานิดนึง ค่ะอ่ารอนนี้ ค่ะก็รอนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็จะ นำเข้า มาย่า <laughs> โอเค ค่ะ
ครับผม
ดีจริงๆเดี๋ยวนี้
และขั้นตอนต่อจากอันนี้คือ โอเคมาเดี๋ยวผมทำ
ทำไปด้วยเลยไหมคะ
เอาเลยไหมครับ
อ่าคุณน้อมจะได้เอามาเดี๋ยว ช่วยนะคะ อ่า ตีไข่นะคะตอกไข่ก่อนใช้ไข่กี่ฟองคะ
ที่ตอบ
สองฟองเลยนะคะนะคะไข่เบอร์สองอ่ะเดี๋ยวเราตอกให้นิดนึงนะคะเดี๋ยวให้คุณคุณหนอมเป็นคน ตีไข่ค่ะเดี๋ยวมาดู อึ๊บอ่าหนึ่งค่ะ ค่ะ
ถ้าเห็นวันนี้จะมีเปลือกไข่หล่นไปด้วยนะ
หนอมคะ
ไม่มีไม่มี
อ่านี่
อ่ะ โอเค
โอเคนะคะ ไข่โอเคอยู่สวยอยู่ค่ะยังสวยอยู่ค่ะ
ยังสวยอยู่ครับ
อ่าโอเคนะคะ
ครับ
คุณหนอมก็จะตีไข่นะคะเดี๋ยวก็จะมีการนวดแป้งนะคะ
ตีแรงๆก็ได้ค่ะไม่ต้องกลัวไข่เจ็บนะคะ
ผมไม่กลัวไข่เจ็บกลัวมัน กลัวมันจะกระเด็นออกมาข้างนอก
เนาะอ่ะใส่แป้งใส่อะไรลงไปคะ
น้ำตาลค่ะน้ำตาลป่น
ชอบหวานมากก็ใส่เยอะๆใช่ไหมคะ
เดี๋ยวใส่หมดเนี่ยค่ะ
เอาเพราะว่านี้เราแบบว่าตวงมาเป็นอย่างดีแล้วนะคะ ใส่หมดเลยค่ะเป็นน้ำตาลจริงๆอันน้ำตาลนี้เขาเรียกว่าน้ำตาล
ไม่ใช่ไอซิ่งค่ะน้ำตาลป่น
น้ำตาลป่นนะคะ
ที่มันจะมีส่วนของแป้งผสมด้วย
ก็จะเป็นน้ำตาลป่นนะคะนี่ค่ะลีลาคุณอ๋อมตีไข่นะคะ และนี่ก็คุณ
คุณอ๋อมคะดีไหมคะให้คุณอ๋อมละลายช็อกโกแลตดีกว่าเดี๋ยว
แสดงว่าไม่รอดนะฮะ
โอ้แล้วตีแรงๆใช่ไหมคะ
<laughs> โอเคครับ
อ่าสลับมานี่ละลายช็อกโกแลตแล้วค่ะ
อ๋อต้องตีแรงๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยค่ะนะคะ นี่โอ้โหนี่เป็นไงล่ะคะแบบเดี๋ยวเราจะได้ทาน ฝีมือของทั้งสองท่านเลยนะคะคุณหนอมนี่กำลังละลายช็อกโกแลตให้เราได้ทานส่วนคุณชิ้นค่ะกำลังตีไข่ค่ะ <laughs> นะ พี่อ่ะ อย่าหยุดอ่าพูดเรื่อยๆค่ะอืมนะแฟนคลับคุณหนอมนี่น่ารักมากๆเลยนะเนี่ย
น่ารักมากครับผม
น่ารักมากๆเลยอ่า <laughs> ไม่เราบรรยากาศสบายๆค่ะหิวกันหรือยังคะ โอ้ชัดเจนมากเลยแฟนคลับบอกหิวอะค่ะคุณหนอม
อยู่แล้วล่ะฮะ
รอนิดนึงได้ไหมคะ รอรอนี่ช็อกโกแลตแค่ละลายแล้วนี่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  เราจะทำขนมหวานก่อนนะคะก่อนที่จะแบบว่าไปทำเมนูของคาวกันค่ะ
ต้องละลายเป็นน้ำเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ของจะอร่อยมันก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงค่ะ
<laughs> ครับผม
ใช่
แล้วเดี๋ยวพอละลายเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นขั้นตอนไหนคะ
ก็จะเป็นร่อนพวกแป้งพวกผงโกโก้อะไรเงี้ยค่ะเพื่อไม่ให้มันเป็นก้อน
ค่ะเอาละค่ะนี้ก็จะเป็นนะคะการใช้โดยนะคะหม้อหุงข้าวฟิลิปที่สามารถที่จะนึ่งเค้กอบเค้กได้ด้วยนะคะอันนี้เราก็ อ่ะใส่ต่อไปร่อนร่อนแป้งใช่ไหมคะ
ค่ะร่อนแป้งค่ะ ลองไหมคะคุณอ๋อม
ครับจะดีเหรอครับ
ได้ค่ะอันนี้ทำน้องๆก็ทำได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมครับมามาลองดู เสร็จแล้ว
หมดแล้วค่ะคุณหนอมคะอ่าไหนอ่า ร่อนแป้งเสร็จแล้วไงต่อคะ จบแล้วโอ้โหนี่ร่อนได้สักเกลี้ยงเลยค่ะโอ้โหฝีมือปรบมือปรบมือคุณหนอมโอ้โห
อันนี้ก็ร่อนอีกเหรอครับ
นะต่อไปเป็น ร่อนทุกอย่าง
ร่อนทุกอย่าง
อืม แล้วตามด้วยผงอะไรคะ
ผงโกโก้
ค่ะผงโกโก้ค่ะช่วยด้วยนะคะ ลายค่ะ นี่ช็อกโกแลตแช่แข็งมาหรือเปล่าคะ
ดูไม่ค่อยละลาย
แอร์มันเย็นหรือเปล่าคะ
เอาแอร์เย็น
อ่า นะคะ ช่วยช่วยนะคะ
อืม
กลิ่นหอมนะคะหอมทั้งแบบว่าของแบบว่าเม็ดช็อกโกแลตแล้วก็เนยนะคะ
โอเค
ปกติเราทานอย่างเดียวเนอะคุณอ๋อมเนอะเราไม่ค่อยเห็นบอกนะว่าแบบ
ครับ ไม่รู้ขั้นตอนในการทำเลยนะครับบราวนี่เนี่ย
ใช่ไหมอ๋อวันนี้
เห็นแต่แบบสำเร็จรูป
ถือว่าโชคดีมากได้เห็นขั้นตอนการทำนะคะ
ต้องบอกว่าไม่ง่ายเลยนะครับกว่าจะได้ทานเนี่ยนะ
ใช่
สูตรง่ายแล้วเหรอครับมียากกว่านี้อีกเหรอครับ
ตลอดค่ะชีวิต
ยากตลอด
ดีแล้วค่ะง่ายๆมาแค่นี้ก็จะจำกันไม่ได้แล้วค่ะนี่ช็อกโกแลตใกล้แล้วค่ะช่วยช่วยบี้
ครับ โอ้ย
<laughs> ปึ๊บเป็นไงบ้างใกล้ยังคะ
ใกล้แล้วค่ะ แต่ยังไม่ละลายดี
พอละลายเสร็จแล้วยังไงต่อคะ
ระหว่างรอให้คุณอ๋อมร้องอีกเพลงดีไหมคะ
เพลงเมื่อกี้ยังจะไม่รอดเลยนะครับ
อ่า